สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำการทำความสะอาดรองเท้าในแบบฉบับของรองเท้าดอร์ทมุนด์ด้วยกันนะคะ หวังว่าการสาธิตนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณไม่มากก็น้อยค่ะ ขอเรามาดูด้วยกันนะคะ อุปกรณ์ ก็คือ แปรงค่ะ แปรงสีฟันเก่าก็ได้ที่หน้าแปรงนุ่มๆ หรือไม่ก็แปรงซักผ้าที่ด้านหน้านุ่มๆเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำยาล้างจาน หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมต้องเป็นน้ำยาล้างจาน หนึ่ง น้ำยาล้างจานหาง่าย เพราะว่าทุกๆบ้านต้องมีอยู่แล้ว สอง คุณสมบัติของน้ำยาล้างจานก็คือล้างขจัดคราบไขมัน เพราะว่ารองเท้าที่เราใส่นะคะ เหงื่อของเราก็จะมีคราบไขมันในตัวเรา เพราะฉะนั้นน้ำยาล้างจานจะสามารถทำความสะอาดนี้ได้ดี ได้ดีกว่ากว่าน้ำยาไอแฟบหรือว่าผงซักฟอกอื่นๆค่ะ เมื่อเวลารองเท้าของเราเปื้อนใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมรองเท้าเนี่ย เราเปื้อนทำไมเราไม่ต้องล้างออกไม่ต้องทำความสะอาดหมดทั้งคู่ สิ่งหนึ่งก็คือ เมื่อเวลาเราทำความสะอาดรองเท้านะคะเวลารองเท้าเปียกน้ำเนี่ย รองเท้าแห้งคุณสมบัติของหนังอ่ะ มันก็จะเปลี่ยน หรือไม่ก็อาจจะแข็งขึ้นนิดหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นหรือว่าไม่ไม่ไม่สกปรกถึงขนาดที่เราจะต้องทำความสะอาดทั้งคู่ดิฉันขอแนะนำอยากให้ทำเป็นจุดๆค่ะอย่างเช่นรองเท้ามีเปื้อนตรงนี้ใช่ไหมคะคุณสามารถเอาแปรงค่ะแปรง ตรงจุดๆได้ เพื่อที่เราจะถนอมหนังส่วนทั้งของรองเท้าให้ให้คงสภาพดีและสามารถใช้ได้นานมากขึ้น แต่ถ้า หลายคนบอกว่าถ้าใช้ไปนานๆแล้วทำความสะอาดแล้วมันรู้สึกว่าสีมันหม่นขึ้น จริงๆแล้วรองเท้าแต่ละชนิดนะคะ มันจะมีอุปกรณ์ที่ช่วย ถนอมรองเท้าหรือช่วยให้สีรองเท้าอาจจะดูใหม่ขึ้นบ้างเล็กน้อยค่ะคุณสามารถไปขอคำแนะนำจากห้างสรรพสินค้าได้เพราะพวกนี้จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับรองเท้า แต่วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการทำความสะอาดรองเท้าอย่างง่ายกันนะคะขอเรามาดูด้วยกันค่ะสิ่งแรกก็คือน้ำใส่กะละมังเล็กๆแล้วก็เอาน้ำยาล้างจาน หยอดใส่แบบเจือจาง แต่รองเท้าคู่นี้ใช่ไหมคะคุณอาจจะมองเห็นว่าอุ้ยมันเลอะมาก คู่นี้ถ้าจริงๆแล้วเราสามารถทำความสะอาดได้ได้ทางรองเท้าได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ดิฉันจะมาสาธิตให้ดูว่าการทำความสะอาดรองเท้าโดยใช้น้ำยาล้างจานเจือจางอ่ะเวลาล้างออกมามันจะมีลักษณะแบบไหนมันจะสะอาดและดูดีขึ้นไหม นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่า คราบเหงื่อ ที่ตรงริบบอนตรงฝ่าเท้าของเราอ่ะ มันจางขึ้น นี่ค่ะ เนี่ยเราสามารถแปรงถ้าเป็นหนังเรียบเราสามารถแปรงแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเราเปื้อนเป็นจุดๆเราก็ใช้แปรงสีฟันเนี่ยค่ะแปรงแบบนี้ เป็นจุดๆลักษณะอย่างนี้ได้ เสร็จแล้วเราทำอย่างไรคะเอาน้ำสะอาดนะคะ ล้างน้ำยาล้างจานออกให้ให้ให้หมดนะคะ แต่ดิฉันขอบอกว่าการทำความสะอาดรองเท้าเนี่ยไม่ใช่ช่วยให้รองเท้าใหม่ขึ้นเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าให้ดูดีแล้วก็ สามารถนำมาใช้ได้อีกเพื่อที่ให้เราใส่รองเท้าที่สะอาดอย่างดีได้ เสร็จแล้วทำอย่างไรผ้านะคะผ้าแห้งที่สะอาดสะอาด ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นผ้าผ้าใหม่ก็ได้ค่ะอาจจะเป็นผ้า ที่อาจจะเป็นเสื้อผ้าเก่าๆหรือว่า ผ้าที่เราไม่ใช้แล้วแต่ขอให้มันสะอาดเสร็จแล้วก็ซับเห็นไหมคะมันดูดีขึ้นกว่าเมื่อกี้นี้เยอะเลย แล้ววิธีตากนะคะเวลาผึ่ง ดิฉันไม่แนะนำให้เอารองเท้าเนี่ยค่ะที่ทำความสะอาดเนี่ย ไปตากกับแดดโดยตรงเพราะว่านั่นจะทำให้หนังอ่ะกรอบและสีก็เปลี่ยนด้วย ดิฉันอยากให้คุณใช้วิธีแบบนี้ ให้เอาถ้าทำความสะอาดรองเท้าไม่ว่าแบบนี้หรือแบบนี้ วิธีที่ตากก็คือเอาหัวรองเท้าลง เพื่ออะไรคะเพื่อน้ำอ่ะที่เปียกอยู่ในนี้จะได้ไหลลงเป็นทางเดียวกัน แล้วก็วางในที่ที่โปร่งๆแล้ววันที่ทำความสะอาดดิฉันอยากแนะนำให้วันที่มีอากาศร้อนน่ะจะดีที่สุดค่ะ แต่ดิฉันอยากจะแนะนำว่าวิธีทำความสะอาดเมื่อกี้นี้เราสามารถใช้กับได้กับ หนังกลับหนังนูบักได้หมดค่ะ อืมวันนี้ดิฉันได้มาแนะนำการทำความสะอาดอย่างง่ายนะคะ แล้วก็หวังว่าวิธีนี้จะช่วยให้ทุกๆคน ได้รับประโยชน์เกี่ยวกับกับการทำความสะอาดอย่างง่ายนี้ และในโอกาสต่อไปถ้าดิฉันมีเทคนิคใหม่ๆที่จะช่วยทำความสะอาดรองเท้าในแบบอื่นๆดิฉันจะเอามาแนะนำหรือมาฝาก ผู้มีอุปการะคุณรองเท้าดอร์ทมุนด์อีกนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
Walking on air. Only you could feel what I'm feeling and walk some steps in my shoes, 'cause I'm walking on air. I'm walking on air.
Dortmüend Shoes, the walking experience.